นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะขอถวายความนอบน้อม แด่สมเด็จพระผู้มีพระภาคพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น
ถามประวัตินะ ประวัติ
อาตมาภาพในนามของคณะพระภิกษุสามเณร อุบาสกอุบาสิกาแม่ชีอารามิกชนคนวัดแห่งวัดป่าเมืองแก้ว ในตำแหน่งที่อาตมาภาพเป็นเจ้าวาดวัดนี้ ขอชี้แจงเรื่องความเป็นไปเป็นมาของ หลวงพ่อพระพุทธโสธรจำลองหินแกรนิตน้ำหนัก10 ตัน โดยประมาณ ที่นำมาประดิษฐานไว้ณอารามวัดป่าเมืองแก้วแห่งนี้ ซึ่งได้รับความอุปถัมภ์สนับสนุน จากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสุนทรกิติวัฒน์ เจ้าอาวาสวัดสิทธิสังฆาราม หรือว่าวัดหนองครามอำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พร้อมทั้งคณะสายฐานศรัทธาญาติโยม สร้างองค์หลวงพ่อพระพุทธโสธรจำลองหินแกรนิตน้ำหนัก10 ตันโดยประมาณ มาประดิษฐานไว้ณอารามวัดป่าเมืองแก้วแห่งนี้ เมื่อวันที่ 7 ธันวาคม พุทธศักราช 2546 เมื่อกราบทูลอัญเชิญมาประดิษฐานแล้ว อาตมาภาพได้ดำเนินการ ก่อสร้าง วิหารเพื่อเป็นที่ประดิษฐานองค์หลวงพ่อพระพุทธโสธรจำลอง พร้อมทั้งคณะศรัทธาญาติโยมทั้งใกล้ทั้งไกล จนกระทั่งได้สร้างพระวิหารเสร็จเรียบร้อย ได้ทำหนังสือกราบทูลเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก พระองค์ก็ทรงประทานนาม วิหารให้ว่าพระวิหารพุทธเจดีย์ ฉัพพรรณรังสีสักยมุนีศรีปักธงชัย เพราะฉะนั้น วิหารหลวงพ่อพระพุทธโสธรวัดป่าเมืองแก้ว ถึงแม้ว่าไม่ได้เป็นพระอารามหลวง แต่ก็ได้นามว่าได้ชื่อว่าพระนำหน้าเพราะว่าเป็นชื่อประธานจากสมเด็จพระสังฆราช ขอ พูดให้ฟังอีกว่า นามหรือว่าชื่อของวิหารหลวงพ่อพุทธโสธรจำลองหลังนี้ ซึ่งได้รับประทานจากเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ทรงประทานนามว่า พระวิหารพุทธเจดีย์ฉัพพรรณรังสีสักยมุนีศรีปักธงชัย บนหลังคาพระวิหารเป็นเจดีย์ ประดับด้วยกระจกแก้วฉัพพรรณรังสี แล้วจะได้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุในวันข้างหน้า พระบรมสารีริกธาตุที่จะบรรจุบนยอดพระเจดีย์หลังคาพระวิหารนั้น ก็ได้รับประทานมาจากเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เมื่อวันที่ 21 มกราคม พุทธศักราช 2547 เพราะฉะนั้นจึงนับได้ว่าในส่วนของพระวิหารนั้นได้เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว ก็เหลือแต่ว่าจะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุในวันข้างหน้า ในอนาคตอันใกล้นี้เท่านั้น ก็ขอเจริญพรให้รับทราบไว้แต่เพียงเท่านี้แต่เพียงโดยย่อขอเจริญพร